ภาพพระบฏโบราณอายุกว่า 1,300 ปีพบที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติค่ะทางศิลปินจิตอาสาในจังหวัดเชียงใหม่ก็เลยไปรวมตัวกันเพื่อที่จะคัดลอกภาพพระบฏโบราณนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์วัดท่าข้ามอำเภอฮอดให้คนในพื้นที่ได้ชื่นชมแล้วก็รับทราบถึงความสำคัญของสิ่งโบราณที่เคยมีอยู่ในชุมชนค่ะ ภาพพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกบนผืนผ้าที่เรียกกันว่าภาพพระบฏเป็นผลงานการวาดภาพของศิลปินกลุ่มป้ายสีแต้มฝันปันจินตนาการนะคะที่คัดลอกภาพพระบฏโบราณอายุกว่า 1,300 ปีที่พบในพื้นที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่และนำไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะคะ นอกจากนั้นก็ยังร่วมกันวาดภาพจิตรกรรมลายคำเรื่องราวประวัติความเป็นมาของเมืองฮอดในอดีตที่เคยถูกน้ำท่วมจากการสร้างเขื่อนภูมิพลและอพยพออกจากพื้นที่สู่ปัจจุบันขนาดความกว้างกว่า 2 เมตรจำนวน 4 ภาพ ภาพทั้งหมดนั้นจะนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะวัดท่าข้ามตำบลหางดงอำเภอฮอดให้ประชาชนในพื้นที่ได้ชื่นชมความงามรวมทั้งศึกษาความเป็นมาของเมืองฮอดในอดีตและเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ สำหรับภาพพระบฏโบราณที่พบในพื้นที่อำเภอฮอดนะคะเป็นภาพพระบฏที่เก่าแก่และงดงามที่สุดในประเทศมีจำนวน 3 ผืนนะคะโดยกรมศิลปากรนั้นคาดว่าจะเป็นภาพที่สร้างขึ้นในยุคของพระนางเจ้าจามเทวีผู้สร้างเมืองลำพูนซึ่งขณะนี้เก็บรักษาไว้ที่กรมศิลปากรพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจำนวน 1 ผืนและพิพิธภัณฑสถานเชียงใหม่จำนวน 2 ผืนค่ะ